まもなくにばん線に新宿渋谷方面行きが参ります。
ชินจูกุสถานีที่คนหลงมากที่สุดในโลก วันนี้เรามีคู่มือเด็ด ๆ ที่จะช่วยให้คุณเลิกหลง เลิกงงกับทางเขาวงกตในสถานีชินจูกุ ถ้าไม่รู้ทิศทางเดินเลยแค่ สิบ นาที หลุดทิศไปแล้ว วิธีรอดจากชินจูกุแบบง่ายที่สุดจำสองคีย์หลักนี้ไว้เลย East และ West ลงใต้ดิน B one South และ New South ขึ้นชั้น สอง พร้อมแล้วมาเริ่มกันเลย โซนตะวันออก East ช้อปปิ้งมัน จุดเด่น Godzilla Terrace คาบุกิโจ อิเซตัน ทางออก East Exit และ Central East Exit เดินในร่มไม่เปียก โซนตะวันตก West สำหรับคนรักเทคโนโลยี จุดเด่นโยโดบาชิคาเมราโอโมยเดะโยโคโช ทางออก West Exit และ Central West Exit เดินใต้ดินเชื่อมห้างได้เลย สะดวกสุดๆ โซนทิศใต้ South ห้างหรูสวนใหญ่ จุดเด่น New Woman Shinjuku Gyoen ทางออก South และ New South ขึ้นชั้น สอง มองเห็นวิวเมืองทันที เทคนิคมือใหม่ ถ่ายรูปชื่อประตูไว้ สังเกตป้ายสีต่างๆ อย่างเหลืองเท่ากับ East น้ำเงินเท่ากับ West แดงเท่ากับ South ใช้ Google Map หรือ Navitime ช่วย หลงแล้วร้อมไม่เป็นไร แตะบัตรเข้าใหม่แค่ ร้อยห้าสิบ เยน เริ่มใหม่ได้เลย เคยหลงที่ชินจูกุกันบ้างไหม คอมเมนต์บอกกันหน่อย แล้วอย่าลืมแชร์โพสต์นี้เก็บไว้ รับรองไม่หลงแน่นอน